กราบเท้าท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตที่เคารพครับ ผมก็นั่งฟังตั้งแต่ต้นมาเนี่ย ผมชื่นใจมากว่า คนไทยประเทศไทย โชคดีจริงๆที่ยังมีคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สะท้อนก้องกังวาน ในภาษาไทย ที่คนไทยพอจะเข้าใจได้ อยู่ทั่ว อยู่ในหนังสือ อยู่ในฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในโลกโซเชียล คนในประเทศอื่น มีโอกาสน้อยมาก ที่จะได้ฟังเสียง และคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่ ท่านเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วถึง 2,565 ปี เนี่ยครับ แล้วคำสอนที่สะท้อนก้องกังวาน ผ่าน ท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตและวิทยากรใน มูลนิธิ ศึกษาและเผยแพร่ พระพุทธศาสนาเนี่ย มีจำนวนมาก ที่สามารถฟังวิทยุออนไลน์ เผยแพร่คำสอนที่ประเสริฐนี้ เกือบ 24 ชั่วโมงทุกวัน ในรายการทีวี ก็หลายช่องหลาย สถานี ใน YouTube ใน Facebook โอ้โห มากมายเลยครับ แต่ ท่านอาจารย์ครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ข้อมูล อื่นๆเนี่ย คำสอนคำของพระบรมศาสดา ก็ถูกท่วมทับ ปกคลุม และถูก กระชากเอา คนที่ มีโอกาสเข้าถึงสื่อเหล่านั้นออกไปสู่ฐานข้อมูลที่ ผิดเพี้ยนผิดพลาด หลากหลายแง่มุมอย่างน่าเสียดาย ผมฟัง คำ สนทนาของท่านอาจารย์สุจินต์กับ คุณพี่อรุณรัศมีในช่วงท้ายว่า แม้เรื่องความคิดเนี่ย เข้าใจยากนะ ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับท่านอาจารย์ครับ มีนักคิด ที่ชาวโลกนิยมยกย่อง กระจายอยู่ในแทบทุกประเทศโดยเฉพาะ คนหนึ่งที่ได้รับการเอ่ยถึง เป็นจำนวนมากก็คือนักคิดชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่ง ท่าน ยืนยันอย่างนี้ครับว่า เพราะฉันเห็น เพราะฉันคิด ดังนั้น ฉันจึง มีฉัน ผมฟัง วาทะของ นักคิดท่านนั้นแล้วเนี่ยผมก็เสียดายครับท่านอาจารย์ครับ เสียดายว่า ความจริงเขาได้พบ สิ่งที่มีจริง คือได้พบแล้วว่าเห็น ได้พบคิด แต่มันเหมือนเขาถูกกระชากออกไป จากเส้นทางที่ น่าจะเดินงอกงามไปสู่ความค้นหาความจริงของการเห็น ของการคิด เขากลับตลปัตร ตกออกไปนอกเส้นทางที่ถูกต้องว่า ก็เพราะเห็นก็ฉันเห็นไง คนอื่นไม่ได้เห็นอย่างฉันเห็น ก็ฉันคิดอยู่ไง คนอื่นไม่ได้คิดอย่างที่ฉันคิดเพราะฉะนั้นฉันจึงมี นี่เป็นบทสรุปที่แพร่หลาย อยู่ในวรรณกรรมของทางวิชาการปรัชญาในสาขาต่างๆแล้วก็กลับกัน ก็ขยายความต่อไปว่า ส่วนการเห็นของคนอื่น ก็เป็นเขาเห็นไง ความคิดของคนอื่น ก็เป็นเขาคิด มันจึงมีเรา และมีเขา ซึ่งน่าเสียดาย ที่เขาไม่มีโอกาสดีเหมือนคนไทย จำนวนมาก ที่ยังมีโอกาสได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็น มีจริง คิดมีจริง เป็นธรรมะ แต่ไม่มีเรา เป็นคนเห็น ไม่มีเราเป็นผู้คิด ท่านอาจารย์สุจินต์ ก็พร่ำ ยืนยันคำสอนของพระบรมศาสดาว่า ทั้งหมดทั้งมวล ล้วนไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ผมก็ฟังแล้ว มันคลับคล้ายคลับคลากับที่ผมได้ ฟัง บทสวดใน บาลี ว่าสเปธัมมาอนัตตา ก็ น่าจะใช่ นะผมก็ปักใจว่าคำเนี้ย ที่ท่านอาจารย์สุจินต์เน้นย้ำกับพวกเราตลอดเวลา แล้วก็ยืนยันว่า ต้องเริ่มต้นที่อนัตตา อ๋อ นี่ก็คือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พวกเรา โชคดีจริงๆแล้วค่อยค่อยศึกษาค่อยค้นหาความจริงของการเห็น การได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส การกระทบ รูปธรรมต่างๆด้วย กายประสาท รวมตลอดถึงการคิด อ้อ ท่านอาจารย์สุจินต์ถามพวกเราว่า ท่านอาจารย์อนุชาติครับท่านอาจารย์สุจินต์ถามพวกเราบ่อยมาก อะไรเห็น ผมก็ สงสัยทำไมท่านอาจารย์ไม่ถามว่าใครเห็น มาแต่ผมก็ไม่เคยกลับเรียนท่านนะฮะ ผมเคยพูดใน วงสนทนา ครั้งหนึ่งว่า ท่านอาจารย์ถามว่า อะไรเห็น เป็นคำถามที่ช่วยบอกคำตอบ ถ้าถามลวงเนี่ยต้องถามว่าใครเห็น ถูกไหมครับ คนได้ฟังคำถามก็จะต้องตอบสิว่าใครเห็นก็คนนั้นมาเห็น นะฮะ แต่ท่านถาม ชี้ทางให้แล้วอะไรเห็นก็คือ ความจริงไม่มีใครเห็น มีแต่การเห็น ท่านอาจารย์สุจินต์ ใช้คำว่า มีแต่สภาพเห็น มีแต่ธาตุเห็น เป็นสภาวะธรรม จึงไม่ใช่เราเป็นธรรมะ ท่านอาจารย์ครับความคิด ที่ผมฟังสักครู่ ก็น่าจะมาอีหลอบเดียวกันกับ การเห็นนั่นแหละ ต้องถาม ค้นคว้าต่อไปว่าอะไรคิด คิด เกิดขึ้นได้อย่างไร คิดมีสภาวะธรรม ลักษณะเฉพาะอย่างไร ถ้า ไม่ได้ฟังคำสนทนาเมื่อสักครู่นะ ผมก็ยังเข้าใจว่าความคิดเดียว มันเคลื่อนไปเป็นสายน้ำเป็นกระแส เป็นไดอะล็อก เป็น อนาล็อกขอประทานโทษเป็นเส้น แต่พอผมฟัง คำสนทนาและคำอธิบายของท่านอาจารย์สุจินต์เมื่อสักครู่เนี่ย ผมเห็นอีกอย่างหนึ่ง ผมเห็นว่า ความคิดไม่ว่าของใครก็ตาม ไม่ใช่ การเคลื่อนตัวคิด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 เป็นเส้นยาวเส้นเดียว แต่มันเป็นดิจิตอล ในแง่ที่ว่า มันเป็น เกิดดับเกิดดับเกิดดับ คิด กำลังคิด ไม่ใช่สิ่งที่คิด เมื่อสักครู่ แล้วดับเพราะถูกคั่นด้วยการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส ความคิดใหม่เกิด มันดูเหมือนจะเป็นเส้นเดียวกันกับความคิดก่อน แต่ไม่ใช่ผมอุปมา เอาจาก การเข้าร่วมประชุม ทางวิชาการหลายแทบทุกครั้งก็ว่าได้ ในขณะที่ผมคิด จุดนี้แต่พอได้ยินเสียง ข้อแย้งข้อเสนอ ของผู้ร่วมประชุม ความคิดผมเปลี่ยน แต่มันไม่ได้เปลี่ยน ให้เห็นชัดเจนมันเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยผมก็จะปรับ ไอ้ก้อนความคิดเนี่ย ให้มัน เข้ารูปเข้ารอย ให้มันกลมกล่อมมากขึ้น ในแง่นี้ ผมก็จะ เข้าใจว่าผม ได้เริ่ม เข้าไปใกล้ความจริงของความคิด ได้อีกระดับหนึ่ง แล้ว แล้วนี่แหละ คืออนัตตาของความคิด แล้วก็ไปลงตัวที่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราสเปธัมมาอนัตตาติ ก็ผมว่าเป็นโชคดีจริงๆครับ ที่พวกเราได้ฟังได้สนทนา ในหัวข้อที่เกี่ยวกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเช้าวันนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ต้องไม่ลืมนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เข้าใจความจริงเพื่อละความไม่รู้ และกว่าจะหมดนะคะ ทั้งวันเนี่ยเป็นเรา เห็นก็เป็นเรา จำก็เป็นเรา คิดก็เป็นเรา ถ้าจะให้หมดจริงๆนะคะ ไม่เหลือเลย ขณะนี้ก็สามารถที่จะรู้ความจริงได้ ไม่อย่างนั้นก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงๆ การ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ง่าย ไม่ใช่เพียงแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นใครตรัสรู้เมื่อไรทรงแสดงธรรมะยังไง แต่แต่ละคำนี้ค่ะ ทรงอนุเคราะห์ให้ผู้ที่ได้ฟังเนี่ยไตร่ตรอง จนกระทั่งเป็นผู้ตรงต่อความจริง อันดับแรกนะคะ ปัญญาทำให้ตรงต่อความเป็นจริง เป็นสัจจะบารมี
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ